จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ดังทั้งศาสตร์ศิลป์
ภูมิปัญญาถวิลไม่สิ้นค่า
วิทยาศาสตร์สืบทอดตลอดมา
จุด
จุดประกายปัญญาคู่แผ่นดิน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
พวกเรามา
พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านแถววิทยาคารอำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วันนี้พวกเรา
วันนี้พวกเราจะมาแสดงไซโชว์
ดิฉันชื่อเด็กหญิงพรณภาภูสมชื่อเล่นชื่อพี่ออมสินเองค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงพิมรพัฒน์เกิดวิชัยพี่เอวาเองค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงชลินเผอพาพี่หมานเองค่ะ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลย ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่งานประจำปีของโรงเรียนบ้านแถววิทยาคารของเรา
ปีนี้เรามีกิจกรรมมากมายได้แก่กิจกรรมมหัศจรรย์แห่งแสงสีเสียงมาเลยจ้าใครสนใจกิจกรรมไหนเข้าร่วมได้เลยจ้า
เชิญทางนี้เลยค่ะ เชิญเลยในซุ้มของเรามีกิจกรรมที่น่าสนใจชื่อว่ากล่องปริศนา
กล่องปริศนา
เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลย
กล่อง กล่องดำๆนี่เหรอคะ มันคืออะไรเหรอคะ
มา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 ดูใกล้ๆกล่องสีดำกล่องปริศนาที่ซ่อนความลึกลับไว้ข้างใน
แต่เอ๊ะก็แค่กล่องสีดำๆมันก็ไม่น่าจะมีอะไรซ่อนไว้
ก่อนที่พี่วาจะมาทำการทดลองนั้นพี่วาขอเชิญผู้กล้าสองท่านค่ะ
สองท่านค่ะ มาเลยค่ะ สองท่านค่ะ
เมื่อเราได้ผู้กล้าแล้วผู้กล้าทั้งสองท่านชื่ออะไรคะ มาจากโรงเรียนอะไรคะ เดี๋ยวขอเชิญผู้กล้าทางด้านนี้เลยนะคะ ให้ผู้กล้าทั้งสองลองมองเข้าไปในกล่องปริศนาของเราสิคะว่าเห็นอะไรบ้าง ผู้กล้าทั้งสองท่านเห็นอะไรบ้างคะ เห็นผู้กล้าทั้งสองท่านเห็นคำว่าไซโชใช่ไหมคะ แล้วผู้กล้าทราบไหมคะว่าไอ้คำว่าเขียนไซโชของผู้กล้าเนี่ยทำมาจากอะไร ถ้าผู้กล้าทั้งสองไม่ทราบเดี๋ยวพี่วาจะมาเฉลยให้ฟังนะคะ ตรง นั้นคือ ผงเรืองแสงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันนะคะพี่วามีวัสดุทั้งหมดสามชิ้นค่ะ ชิ้นแรกผ้าค่ะ ให้ผู้กล้าลองสัมผัสแล้วส่งให้ผู้กล้าคนที่สองเลยนะคะ สัมผัสแล้วส่งผู้กล้าคนที่สองเลยค่ะ ชิ้นที่สองฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ ส่ง สัมผัสแล้วส่งให้ผู้กล้าคนที่สองเลยนะคะ ขอเชิญผู้กล้าท่านแรกยื่นมือเข้ามาในกล่องเลยค่ะ
โอ้โห เกิดขึ้นได้อย่างไร
แล้วขอเชิญผู้กล้าท่านที่สองค่ะ อุ๊ยเลิศไปเลยแม่ ขอเชิญผู้กล้าทั้งสองท่านมายืนหน้าเวทีเลยค่ะ ผู้กล้าทั้งสองท่านคะเมื่อยื่นมือเข้าไปในกล่องแล้ว ผู้กล้าทั้งสองท่านเห็นอะไรบ้างคะ เก่งมากค่ะ ผู้กล้าทั้งสองท่านเห็นสารเรืองแสงใช่ไหมคะ ขอบคุณผู้กล้าทั้งสองท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ รับของที่ระลึกไปเลยค่ะ ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าเรามองเห็นสารเรืองแสงได้ยังไง การที่เรามองเห็นสารเรืองแสงนะคะ ก็เพราะว่าการทดลองนี้เราใช้หลอดแบ็คไลท์นั่นเองค่ะ หลอดแบ็คไลท์จะปล่อยแสงอัลตราไวโอเลตซึ่งถูกดูดซับโดยสารเรืองแสงทำให้สารเหล่านี้ปล่อยแสงออกมาภายใต้หลอดแบ็คไลท์เราจะใช้สารเรืองแสงแทนการแพร่กระจายของเชื้อโรคโดยปรากฏการณ์เรืองแสงก็คือการที่อะตอมถูกกระตุ้นเข้าไปเปลี่ยนสถานะที่ต่ำกว่าไปยังสถานะที่สูงกว่า สิ่งที่ตามมาจากการกระตุ้นก็คืออะตอมคายพลังงานส่วนเกินในรูปของพลังงานแสงนั่นเองค่ะ
และการทดลองนี้มีประโยชน์อย่างไรคะ
การทดลองนี้เราสามารถนำหลอดแบ็คไลท์ไปจัดงานสังสรรค์ต่างๆได้ยังไงล่ะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าการทดลองนี้ทำให้รู้ว่าการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้รวดเร็วมาก โดยการสัมผัสสารคัดหลั่งไอหรือจามเชื้อไวรัสโคโรนาที่ติดตามผิวสัมผัสไม้พลาสติกเหล็กได้ถึงห้าวันอุณหภูมิห้องเลย
โคโรนามันช่างน่ากลัวจริงๆนะ
ใช่แล้วค่ะ
งั้นเราต้องป้องกันตัวกันแล้ว
เรามีวิธีวิธีป้องกันคือหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้าหมั่นล้างมือบ่อยๆใช้แอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สวมหน้ากากอนามัยแล้วหมั่นล้างมือด้วยนะคะ
ทุกคนคะ นอกจากแสงแบล็คแล้วแล้วที่มีคุณสมบัติในการเรืองแสง เรามีแสงหนึ่งคือแสงเลเซอร์นั่นเองค่ะ เลเซอร์เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นจากอดีต และถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลาย และมีบาง คนที่ยังเกิดความสงสัยว่าเลเซอร์เกิดขึ้นได้อย่างไรและนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างพี่วาพี่ป่านคะวันนี้เราจะมาทำการทดลองประโยชน์ของเลเซอร์กัน ซึ่งการทดลองนี้มีชื่อว่ามหัศจรรย์ของเลเซอร์เราไปดูกันเลยพี่วาพี่ป่านคะนี่คือไฟฉายและนี่ก็คือเลเซอร์ เราใช้เลเซอร์และไฟฉายส่องแบบน้ำพร้อมๆกันเลยค่ะ
เราจะเกิดอะไรขึ้นหรอคะ
ก่อนที่เราจะมาทำการทดลองกันพี่ออมสินขอเชิญผู้กล้าสองท่านค่ะมาเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้
สองท่านค่ะมาเลยค่ะสองท่านค่ะ สองท่านค่ะ
สองท่านนะคะ
มาเลยค่ะ อีกหนึ่งท่านค่ะ ขอเชิญผู้กล้าท่านแรกทางนี้เลยค่ะ ทางด้านนี้เลยนะคะ
เชิญผู้กล้าแนะนำตัวหน่อยค่ะ มาจากโรงเรียนอะไรเหรอคะ ส่วนพี่ล่ะคะ ค่ะ เมื่อเราได้ผู้กล้าคนที่หนึ่งถือไฟฉาย คนที่สองถือเลเซอร์ค่ะ หลังจากนั้นให้ผู้กล้าคนที่หนึ่งเปิดไฟฉายแล้วส่องอย่างน้ำกันเลยค่ะ
เปิดแล้วส่องเลยนะคะ
ต่อไปเลเซอร์ค่ะ
มาทางนี้ค่ะ
กดค้างเลยค่ะ
โอ้โหเกิดขึ้นได้อย่างไร
ข้อควรระวังห้ามนำเลเซอร์มาฉายเข้าตานะคะ อาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับดวงตา เพราะเลเซอร์มีความเข้มของแสงมาก ต่อไปเราใช้เลเซอร์และไฟฉายส่องอย่างน้ำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ทางนี้เลยค่ะ โอ้โห เกิดขึ้นได้อย่างไร
พี่วาพี่ป่านคะลองตอบสิว่าเห็นอะไรบ้าง
ค่ะ เห็นค่ะเป็นการหักเหที่ต่างกัน
ใช่ค่ะ แต่เอ๊ะแสงของไฟฉายต่างจากเลเซอร์อย่างไรคะ
ก่อนที่เราจะมาอธิบายกันพี่ออมสินต้องขอขอบคุณผู้กล้าทั้งสองท่านมากเลยนะคะ รับของที่ระลึกไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ
สาเหตุที่ลำแสงของไฟฉายต่างจากเลเซอร์คือลำแสงของไฟฉายมีลักษณะเป็นคลื่นเดินทางอย่างกระจัดกระจาย แต่เลเซอร์เกิดจากการรวบรวมคลื่นแสงเดียวกันทำให้มีความเข้มข้นสูงลำแสงส่องไปได้ไกล เมื่อส่องกับน้ำกระจกจะสะท้อนทำให้เกิดการหักเหนั่นเองค่ะ
เพื่อนๆคะมหัศจรรย์ของเลเซอร์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เราไปดูกันเลยพี่วาพี่ป่านคะนี่คือน้ำสตรอเบอรี่ที่เราเตรียมไว้ เราจะหยดน้ำสตรอเบอรี่ลงไปบนไม้ค่ะ หลังจากนั้นให้พี่วาช่วยฉายเล เซอร์ส่องแบบหนูไม้หน่อยค่ะ
โอ้โห เกิดขึ้นได้อย่างไร
ทุกคนสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเมื่อเรานำเลเซอร์ส่องผ่านหยดน้ำจะเกิดการหักเหของแสง เพราะแสงของเลเซอร์มีความเข้มของแสงมาก เมื่อเราหยดน้ำผลไม้ซึ่งมีลักษณะเป็นเรณูจะทำให้เกิดภาพขยายหรือเห็นลำแสงเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ
แล้วการทดลองนี้มีประโยชน์อย่างไรคะ
เราสามารถนำเลเซอร์มา มาใช้ในอุตสาหกรรมได้ เช่นนำมาตัดเพชรหรือแกะสลักหรือนำมาใช้ในวงการแพทย์นั่นเองค่ะ
ว่าแต่พี่ป่านคะทำไมเสียงกีตาร์จึงไม่เหมือนกันเหรอคะ
แหมพี่ป่านดีดชิวเลยนะ
พี่เอวาอย่าเพิ่งมาขัดพี่ป่านสิคะ พี่ป่านกำลังดีดชิวเลย แต่พี่เอวาอยากรู้ใช่ไหมล่ะคะ วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
ทุกคนคะคุณสมบัติของเลเซอร์กับไฟฉายยังเหลือเท่านี้เราตามไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
การทดลองนี้มีชื่อว่าคลื่นเสียงเต้นระบำและนี่คืออุปกรณ์ที่เราใช้ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อการทดสอบเพื่อไม่สามารถมองเห็นได้ เมื่อเราประดิษฐ์อุปกรณ์เสร็จแล้ว เราก็ได้ขอเชิญผู้กล้าสองท่านมาร่วมกิจกรรมกับเราค่ะ มาเลยค่ะสองท่านค่ะ
สองท่านค่ะมาเลยค่ะสองท่านค่ะ ขอเชิญผู้กล้าสองท่านค่ะ ขอเชิญผู้กล้าทั้งสองท่านด้านนู้นเลยนะคะ
ทางด้านนี้เลยค่ะ
เมื่อเราได้ผู้กล้าแล้วขอสัมภาษณ์ผู้กล้าก่อนนะคะ ผู้กล้าคนแรกชื่ออะไรและมาจากโรงเรียนอะไรคะ แล้วพี่คนที่สองล่ะคะ ชื่ออะไรมาจากโรงเรียนอะไร ขอให้พี่คนแรกเปิดแสงเลเซอร์ให้กระทบที่กระจกเลยค่ะ กดสองไปค่ะ สองรอบ และพี่คนที่สองเปิดเพลงเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เต้นได้เลยค่ะ คนข้างล่างเต้นได้นะคะ เทวาค่ะหยิบอันนั้นให้หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ดูนี่สิคะ
ดูนี่ค่ะ มีอะไรเกิดขึ้นคะ
หยุดก่อน
เป็นยังไงบ้างคะพี่เอวาพี่ออมสินและผู้กล้าทั้งสองท่าน
พี่อวันกำลังแดนกันเลยค่ะ
แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้กล้าทั้งสองท่านมากเลยนะคะ รับของที่ระลึกไปเลยค่ะ
ทางด้านนู้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ว่าแต่พี่ป่านคะทำไมแสงของเลเซอร์สามารถขยับไปมาตามเสียงเพลงได้ล่ะคะ
มามามาพี่หมาจะอธิบายให้ฟังอุปกรณ์นี้สามารถทำให้เรามองเห็นคลื่นเสียงได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือในการแปลแสงให้เป็นภาพ โดยเสียงจะเดินทางเป็นคลื่นเช่นเดียวกับแก้วหูของเรา เมื่อเราพูดเสียงจะสั่นสะท้อนทำให้ลูกโป่งสั่น กระจกที่ติดอยู่กับลูกโป่งจะสั่น เลเซอร์ที่ฉายไปยังลูกโป่งจะสะท้อนไปยังกำแพงทำให้เรามองเห็นคลื่นเสียงที่เคลื่อนไหวตามจังหวะดนตรีนั่นเองค่ะ
แล้วการทดลองนี้มีประโยชน์อย่างไรคะ
เราสามารถนำมาประดิษฐ์แบบจำลองคลื่นเสียงที่เคลื่อนไหวตามจังหวะดนตรีตามคอนเสิร์ตต่างๆทำให้ดูน่าสนุกสนานยังไงล่ะคะ และเราสามารถนำวางไว้ระดับความรู้ของน้ำได้ด้วยนะคะพี่เอวาพี่ออมสิน
งั้นเดี๋ยวพี่ออมสินนำไปประดิษฐ์ที่บ้านบ้างแล้วเพื่อจะได้สร้างสีสันในงานเลี้ยงวันนี้
งั้นเรารออะไรก็รีบไปจัดงานเลี้ยงฉลองที่บ้านสิ ไปกันเลย
จากเวทมนต์กลายเป็นวิทยาศาสตร์
สิ่งที่เราเรียกว่าเวทในอดีตก็คือวิทยาศาสตร์ในวันนี้
และเมื่อเรามองด้วยใจใฝ่รู้แม้ควันฟังหรือไฟก็รู้ในความรู้ที่ยิ่งใหญ่ได้
โรง
โรงเรียนบ้านแถววิทยาคารขอขอบคุณค่ะ